ครับกับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ผมในนามบริษัทสยามแม็กเทคโนโลยีจำกัดขออนุญาตนำเสนอเครื่องสับหญ้าเนเปียรุ่น 8S นะครับใช้ใบมีด ในการสับชิ้นงานมีอยู่จำนวน 8 ใบมีด ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุดของทางร้านที่ทำนะครับทำอยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อรุ่น 8S ตัวเพลานะครับ ขนาด 3/4 นะครับ เป็นเพลาขาวลูกปืน UCP 204 ครับ ลักษณะตัวโครงเครื่องใช้เหล็ก 1 นิ้วครึ่งนะครับ หนา 3 มิล เหล็กมาตรฐาน ตัวมอเตอร์ 1 แรง ไฟ 220 โวลต์ 1,450 รอบนะครับ เบรกเกอร์ 10 แอมป์ ใช้มูเล่ร่อง B นะครับ ล่าง 4 นิ้วบน 2 นิ้วครึ่งครับ สายพานร่อง B เบอร์ 50 นะครับ 50 51 แล้วแต่นะครับ มอเตอร์ ตัวนี้รูในมอเตอร์ 19 นิ้ว19 มิลครับ สเปคเครื่องก็ จะมีเท่านี้ครับ ครับลูกค้าตัวนี้จะใช้เป็นเหล็กฉาก 1 นิ้วครึ่งนะครับ หนา 3 มิลครับลูกค้า เหล็กแผ่นดำ 2 มิลฮะ ใช้ตัดด้วยเครื่อง CNC ครับ ตัวนี้ แข็งแรงทนทานเหล็กมีมอกครับผม มาชมการสับหญ้าเนเปีย 8 ใบมีดตัวเล็กของเรานะครับ ถ้าลูกค้าต้องการหยาบละเอียดนะครับ อยู่ที่ การใช้มือดันครับ แล้วแต่มือดันครับ ต้องการหยาบก็ ใส่เข้าไปเร็วๆก็ ลักษณะชิ้นงานที่ออกมาก็จะหยาบ ครับ ตัวใบที่ออกมานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs> วัวกินง่ายครับ สบายเหมือนเดิม ตัวใบก็จะออกติดมาอย่างนี้อยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับ กับเครื่องสับหญ้าที่ใช้ใบมีดรถเกี่ยวนะครับ แต่ถ้าอยากได้ที่สับใบมีดขาดก็จะเป็นแบบออโต้ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมือดัน ใช้ดีครับ รุ่นมือดันตัวนี้เป็นกิ่งกระถินขนาดประมาณนิ้วโป้งครับ ได้ใช้ได้ อัดยัดได้ครับ เครื่องตัวนี้นะครับ รุ่น 8S นะครับ เป็นรุ่นเล็กสุดของทางร้านนะครับ จำหน่ายอยู่ที่ 3,500 ตัวนี้เป็นราคาเครื่องเปล่ารวมส่งแล้วนะครับ ขนส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ รับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ครับ ขนส่งก็แล้วแต่จังหวัดครับลูกค้า สบายครับ 1 แรง ใช้ 1 แรงขึ้นไปนะครับ เครื่องสเปคตัวนี้ถ้าต่ำกว่านี้ก็กลัวว่าจะ ไม่มีแรง ครับ ส่งกำลังเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะมีเวลาก็ผมก็จะทำคลิป อธิบายไปเรื่อยๆฮะเพราะว่า <laughs> พอดีช่วงนี้งานเยอะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอธิบายเท่าไหร่ฮะขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม ในช่อง ร้านเราด้วยนะครับ ในทุกๆคลิป มาดูตัวคลิปตัวนี้ก็จะเป็นการ ทดลองสับกล้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่านะครับจะเป็นรุ่น 8S นะครับ8BS นะฮะ 8BS จะตัวเพลาจะใหญ่กว่านะครับเพลาตัวนี้จะเป็นลูกปืนใช้206ครับ เพลา1นิ้วครับ ตัวนี้ 8BS จะเพลาจะใหญ่กว่าตัว 8S นะครับ ตัวนี้สับกล้วยก็จะเป็นกล้วยผ่าครึ่งครับ การสับกล้วยก็ต้องสลับกับหญ้าเนเปียนะครับเพื่อไม่ให้ยางติดครับ ถ้าอัดแต่กล้วยก็มีสิทธิ์ติดได้ครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องสับหญ้าเนเปียนะครับแต่ถ้าอยากได้เครื่องสับกล้วยโดยเฉพาะก็ทางร้านก็มีครับจะเป็นเครื่องแปล MS3 นะครับเป็นเครื่องตัวสีแดงพร้อมใช้ 3,900 ตัวนั้น สับกล้วยโดยเฉพาะแต่จะไม่เหมาะที่เลี้ยงวัวเท่าไหร่ตัวนั้นเล่นละเอียดแต่ถ้าตัวนี้จะได้ตัว8ใบมีดตัวนี้ก็จะได้เลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงไก่ได้ด้วยก็อยู่ที่มือดันนะฮะ อย่างที่ผมแจ้งไปต้องการหยาบละเอียด นี่ลูกค้าต้องการละเอียดนะฮะ ที่ช่างเขาอธิบายอยู่ ครับลักษณะใบมีดนะฮะก็จะเป็นใบมีดรถเกี่ยวข้าวนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความคงทนนะฮะ ก็ ใบมีดรถเกี่ยวก็ รู้ๆกันอยู่ครับสับ ตัดหญ้าได้เป็นร้อยเป็นพันไร่ก็ยังไม่ทู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตัวนี้มาสับหญ้าก็เหลือเฟือครับลูกค้า ใช้ได้ หลายปีฮะ เนี่ยฮะลักษณะต้องการละเอียดก็ค่อยๆแย่ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูก็ ค่อยๆแย่เลี้ยงวัวก็ ใส่เข้าไปเต็มที่เลยครับเพราะว่าวัวก็ต้องการละเอียดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงว่า <laughs> ไม่ต้องกลัววัวจะกินไม่ได้ครับวัว ฟางยังเคี้ยวละเอียดเลยฮะใช่ไหมฮะ <laughs> ผมเคยเลี้ยงวัวมาก่อนนะเคยตัดหญ้าเคยลำบากมาก่อนเหมือนกันครับลูกค้า เข้าใจดีเลยว่าการเลี้ยงวัวนี้ ถ้าได้เครื่องตัวนี้ก็จะสามารถทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะ <laughs> ตัดหญ้าโอ้โหแบกหญ้าขึ้นรถครับผมก็ทำมาแล้วฮะ แต่ถ้ามีเครื่องนี้ก็ปลูกหญ้าเนเปียสบายครับลูกค้าเชื่อผม นี่ฮะชิ้นงานที่ได้ก็ ลูกค้าต้องการละเอียด ก็ได้ครับต้องการหยาบก็ได้ครับ นี่นะฮะกล้วย ร้านสยามแม็กนะครับผลิตและจำหน่ายเครื่องมือประกอบอาชีพทางการเกษตรนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ในอำเภอลำดวนนะครับ ก็มีลูกค้าผม เอาไปใช้ได้3 ปีแล้วสับเช้าเย็นทุกวันเลย สับเช้าเที่ยงเย็นให้วัวทุกวันตัวนั้นจะเป็น8ใบมีด ก็ ยังไม่ได้สลับข้างเลยฮะใบมีดยังอยู่ฮะจะเป็นใบมีดเกล็ดใบเลื่อยจะมีอยู่2แบบนะฮะใบมีดธรรมดากับใบมีดเกล็ดใบเลื่อยครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ครับทางร้านยินดีให้บริการ หรือให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านครับที่สนใจค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร 0986080229 นะครับ บริษัทสยามแม็กเทคโนโลยี จำกัดนะครับยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจนะครับ ก็ ติดต่อ ช่องทางของเราได้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือไม่ก็จะเป็นเพจ Facebook เครื่องสับหญ้าเนเปีย ร้านโรงกลึงสยามแม็กนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube Channel Pakwan Taksaorn นะครับจะเป็น ช่อง Channel Pakwan Taksaorn นะครับจะเป็น ช่องของร้านนะครับตอนนี้ก็มีหลายร้อยคลิปแล้วครับตอนนี้ก็มีเป็นร้อยผลิตภัณฑ์แล้วครับ <laughs> ทำเยอะครับทำหลายอย่าง ถ้าให้อธิบายก็อธิบายไม่หมดก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องทางทุกช่องทางของทางร้านด้วยนะครับ ฝาก เป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางทุกช่องทางของทางร้าน สยามแม็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตาม ผมมาโดยตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ